รัฐบาลไม่มีนโยบายเปิดบ่อนเสรีไม่มีกฎหมายคาสิโนเสรีนะครับที่จะเห็นด้วยหรือเห็นต่างไม่ว่ากันแต่ต้องเข้าใจข้อเท็จจริงให้ตรงกันเสียก่อน ที่กำลังทำอยู่คือ Entertainment Complex หรือสถานบันเทิงครบวงจรจะมีทั้งโรงแรมขนาดใหญ่ศูนย์การแสดงสินค้าห้างสรรพสินค้าสวนสนุกและอื่นๆอีกมากมายจะมีคาสิโนด้วยซึ่งเป็นสัดส่วนเพียงไม่เกิน 10% ของโครงการทั้งหมดไม่ใช่นึกจะสร้างที่ไหนก็สร้างนะครับแต่จะสร้างเฉพาะในเมืองท่องเที่ยวสำคัญเบื้องต้นก็อาจจะเป็นกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตพัทยาส่วนจะสรุปเป็นที่ไหนบ้างนั้นต้องรอดูกันบรรทัดสุดท้ายคนที่จะเข้ามาเป็นผู้ประกอบการถ้านึกภาพว่าโจเหวินฟ้ากับหลิวเตอหัวใส่แว่นตาดำคาบบุหรี่ควงปืนแล้วก็จะมายืนคุมบ่อนไม่ใช่ฮะอันนั้นในหนังแต่ของจริงก็คือจะต้องเป็นองค์กรระดับโลกที่มีศักยภาพมีประสบการณ์ในการทำเรื่องนี้เป็นบริษัทที่มีทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านบาทมีเม็ดเงินในการลงทุนต่อแห่งไม่ต่ำกว่า 100,000 ล้านบาทและบริษัทที่หอบเงินมาลงทุนเป็นแสนล้านเขาต้องทำสุดความสามารถให้กิจการเขาเดินหน้าเติบโตได้แต่ละรายก็จะต้องมียุทธศาสตร์ทางด้านการตลาดเพื่อดึงดูดลูกค้าเข้ามายังกิจการของตัวเองผมคิดว่าจะมีการแข่งขันกันอย่างน่าตื่นตาตื่นใจแล้วครับแห่งหนึ่งอาจจะเอาเทเลอร์สวิฟต์มาเปิดคอนเสิร์ตอีกแห่งเอาลิซ่าแห่งต่อๆไปก็อาจจะมีการแสดงใหม่ๆมีโชว์ระดับโลกไหลเข้ามาซึ่งหมายถึงนักท่องเที่ยวบรรดาผู้สนใจทั้งหลายก็จะไหลเข้ามาในประเทศไทยด้วยเป้าหมายใหญ่จริงๆก็คือนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับเพราะลูกค้าคนไทยจะมีข้อจำกัดทั้งตัวข้อกฎหมายตัวค่าเข้าใช้บริการเด็กเยาวชนไม่มีประตูเปิดให้เข้าพื้นที่คาสิโนครับศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยยืนอยู่แถวหน้าระดับโลกเป็นเรื่องจริงเรามีทั้งเที่ยวธรรมชาติเที่ยวประวัติศาสตร์เที่ยววัฒนธรรมเที่ยววิถีชีวิตสิ่งเหล่านี้ยังคงต้องรักษาพัฒนาต่อยอดกันต่อไปเพียงแต่ Entertainment Complex คือการเพิ่มมิติเติมศักยภาพที่จะดึงเม็ดเงินใหม่ๆดึงนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ๆให้เข้ามาเยือนประเทศไทย บางคนบอกว่าหลายประเทศรอบบ้านเรามีคาสิโนมาก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วแต่ยังเป็นประเทศยากจนอยู่รัฐบาลก็ไม่ได้พูดนะครับว่าทันทีที่มี Entertainment Complex เราจะเป็นมหาอำนาจเพียงแต่ข้อเท็จจริงที่ต้องมองก็คือหลายๆประเทศรอบบ้านทำเรื่องนี้ก่อนหน้าเรามานานแต่ดำเนินการเป็นคาสิโนเต็มรูปแบบขณะที่สิ่งที่รัฐบาลกำลังพูดอยู่ปัจจุบันคือการสร้าง Entertainment Complex ซึ่งเป็นสถานบันเทิงครบวงจรที่มีระบบบริหารจัดการที่ชัดเจนตรวจสอบได้ถ้ามองตัวแบบจากประเทศใกล้ๆบ้าน Entertainment Complex แบบสิงคโปร์คือหมุดหมายสำคัญที่เราจะเดินไปแนวทางนั้นจะกลายเป็นแหล่งชุมนุมมาเฟียสีเทาสีดำเป็นแหล่งฟอกเงินสร้างปัญหาให้กับบ้านเมืองหรือไม่ผมคิดว่าเรื่องนี้ข้อห่วงใยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนไทย แต่เอกชนระดับโลกที่จะเข้ามาประกอบการเขาต้องเรียกร้องความมั่นใจจากรัฐบาลไทยเสียด้วยก่อนว่าถ้าเขาเดินเข้ามาจะต้องไม่เปิดโอกาสให้ขบวนการสีเทาสีดำใดๆเข้ามาสร้างความเสียหายได้เพราะอย่าลืมนะครับเอกชนที่เป็นผู้ประกอบการระดับโลกเขาอยู่ภายใต้กลไกตรวจสอบของประเทศยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเคยมีหลายกรณีอยู่แล้วที่ผู้ประกอบการซึ่งมีต้นกำเนิดจากประเทศใหญ่ๆเข้ามาทำธุรกรรมใดๆในประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆก็ตามแล้วเกิดความไม่ชอบมาพากล ปรากฏว่าต้นทางก็มีคดีปลายทางก็เกิดคดีในประเทศไทยนี่ก็เคยมีนะครับที่เอกชนจากต่างประเทศเข้ามาแล้วก็เกิดข้อกล่าวหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันปรากฏว่าทางโน้นก็โดนคดีทางนี้ผู้บริหารรัฐวิสาหกิจสำคัญก็ถูกจองจำดังนั้นเรื่องความโปร่งใสป้องกันขบวนการอาชญากรรมที่จะเข้ามาปะปนในกิจการผมเชื่อว่าจะเป็นความเชื่อมั่นที่ทั้งรัฐบาลไทยและภาคเอกชนที่เข้ามาต่างเรียกร้องซึ่งกันและกันและต้องเห็นภาพเดียวกันก่อนที่ทุกอย่างจะเดินหน้าถ้าบริษัทระดับโลกเข้ามาทำกิจการนี้จะเป็นพื้นที่สว่างทุนเทาทุนดำเข้ามายากครับเพราะความสว่างมันไล่ความมืดเสมอคือบริษัทระดับโลกเขาจะเข้ามาลงทุนที่ไหนเขาต้องเห็นก่อนว่ามีความชัดเจนโปร่งใสยอมรับได้ถ้าหากมองเข้ามาแล้วเห็นแต่ภาพขมุกขมัวมีแต่เรื่องจะหาผลประโยชน์ส่วนตัวมีขบวนการฟอกเงินขบวนการมาเฟียซุ่มรออยู่ใครที่ไหนเขาจะมา สภาพเศรษฐกิจที่ประเทศไทยเผชิญอยู่คือซึมยาวเราบอบช้ำในระดับฐานรากติดต่อกันมาเป็นเวลากว่า10ปีแน่นอนว่าการแก้ไขเศรษฐกิจให้พัฒนาและเข้มแข็งอย่างยั่งยืนเป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นซึ่งรัฐบาลก็ยังมีอีกหลายโครงการหลายนโยบายที่กำลังผลักดันให้เดินไปข้างหน้าภาคการผลิตภาคการเกษตรภาคอุตสาหกรรมภาคการส่งออกหรืออื่นๆซึ่งต้องใช้เวลากว่าจะเห็นผลดังนั้น Entertainment Complex จึงเป็นมาตรการที่จะสร้างเม็ดเงินใหม่เข้าในระบบอย่างรวดเร็วถ้าหากเริ่มตั้งแต่ปีนี้จะเปิดทำการได้ในปี 2572 หมายความว่าในระยะเวลา 4 ปีจากนี้เป็นต้นไปสร้าง 1 แห่งลงทุน 100,000 ล้าน 2 แห่ง 200,000 ล้าน 3 แห่ง 300,000 ล้านถ้า 5 แห่งก็ 500,000 ล้านหลังจากนั้นมีระบบบริหารจัดการที่ดีก็จะเป็นแหล่งรายได้ระยะยาวที่ห่วงเรื่องผลกระทบจะกลายเป็นปัญหาสังคมใครๆเขาก็ห่วงครับรัฐบาลก็มองเรื่องนี้แต่จะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายสถานบันเทิงครบวงจรซึ่งอยู่ในร่างกฎหมายกรรมการชุดนี้ถ้าหากกฎหมายผ่านจะมีหน้าที่ทั้งกำหนดนโยบายในการดำเนินการและกำหนดแนวทางในการป้องกันแก้ไขปัญหาหรือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นแล้วถ้าหากมีคณะกรรมการนโยบายสถานบันเทิงครบวงจรขึ้นมาข้อเสนอจากภาคประชาชนภาคประชาสังคมต่างๆก็ย่อมต้องส่งไปถึงและเป็นหน้าที่ที่คณะกรรมการต้องรับฟังห่วงใยห่วงกันได้แต่ถ้ายังไม่ได้เริ่มเขียนกอไก่ก็อย่าเพิ่งห่วงไปไกลถึงหอนกฮูก ไอ้ส่วนที่บอกว่าถ้ามีนโยบายนี้จะทำให้บ้านเมืองนี้เต็มไปด้วยการเล่นการพนันผู้คนจะหลงไหลมัวเมา <laughs> ผมว่าต่อให้ไม่มีก็เล่นนะประเทศนี้ไพ่หาได้ในร้านสะดวกซื้อมีรัฐวิสาหกิจคือองค์การไพ่ผลิตออกจำหน่ายเป็นมาแบบนี้มาตั้งนานคงไม่พูดกันนะครับว่าที่ซื้อไพ่กันเอาไปดูดวงไม่ใช่ฮะเอาไปวัดดวงกันทั้งนั้นนี่คือความจริงที่เราพบเห็นกันไม่ได้หมายความว่ามี Entertainment Complex แล้วประเทศไทยจะไร้การพนันแต่นี่คือการเอาการพนันมาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการขนาดใหญ่อยู่ภายใต้กฎหมายเพื่อเพิ่มช่องทางสร้างรายได้ของประเทศเรื่องนี้ถกเถียงกันมานานในสังคมไทยแต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ถูกปฏิเสธในอดีตจะกลายเป็นไม่ได้รับการยอมรับตลอดไปปัจจุบันนี้พรบสมรสเท่าเทียมซึ่งเคยถูกปิดกั้นมีผลบังคับใช้พรบสุราชุมชนซึ่งไม่เคยผ่านมาก่อนผ่านวาระ3ของสภาผู้แทนราษฎรไปเรียบร้อยดังนั้น Entertainment Complex ผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะครับที่จะเอาเข้าไปพูดคุยกันในสภาให้ตัวแทนของประชาชนได้ทำหน้าที่จะเห็นด้วยเห็นต่างกันอย่างไรแสดงทัศนะแสดงข้อเท็จจริงและเหตุผลต่อหน้าการรับรู้ของประชาชนนโยบายใหญ่ๆแบบนี้ไม่มีแล้วครับที่คนจะเห็นไปทางเดียวกันทั้งหมดแต่เมื่อยกมาคุยกันบนโต๊ะเอาเข้าไปพูดกันในสภาและหาข้อยุติร่วมกันตามกติกาให้ได้ผมว่านั่นจะเป็นอีกก้าวหนึ่งของสังคมไทยเท่าที่เห็นจนถึงนาทีนี้ฝ่ายการเมืองตัวแทนประชาชนก็ไม่น่าจะมีใครคัดค้านนะครับเพราะรัฐบาลเห็นชอบร่วมกันผ่านหลักการในครม.มาแล้วส่วนพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคก้าวไกลเดิมก็มีนโยบายคาสิโนถูกกฎหมายเขียนเอาไว้ใน300นโยบายเมื่อคราวหาเสียงเลือกตั้งดังนั้นให้ทุกอย่างว่ากันบนโต๊ะเอาไปพูดคุยกันในสภาต่อหน้าสายตาประชาชนหาคำตอบร่วมกันดีกว่า
พี่เต้นว่าไอ้ Entertainment Complex นี้สุดท้ายจะสำเร็จไหมครับ
พี่อยากให้สำเร็จนะพี่เชียร์ไม่ว่ารัฐบาลไหนคิดจะทำพี่ว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องเดิน
แล้วอย่างคนที่เขาค้านหลักๆคือเขาค้านอะไรพี่
ก็ หลายเหตุผลเหมือนกันนะแต่ว่าหลักๆก็คือเขาบอกไม่ชอบการพนันหลายคนบอกว่าไม่อยากให้มีการพนันในประเทศไทยพี่ก็พยายามอธิบายกันอยู่
แล้วเขาตอบโต้พี่ยังไงบ้างไหมครับพี่เหตุผล
ก็เถียงกันไปเถียงกันมาเขาก็เลยท้าพี่พนัน <laughs> ว่า มันจะไม่เกิดขึ้น